โดยการตัดเส้นผมหรือว่าตกแต่งเสื้อผ้าให้หลุดออกไปเนะี่ยนะครับเป็นการกระทำโดยประการที่จะน่าทําให้การชนะสูตรศพนะเปลี่ยนแปลงไปในผลของการชนะสูตรสังุทรจึงพิพากษาเพิ่มบทลงโทษเพิ่มอีกหนึ่งกระทรงความผิดซึ่งข้อหานี้เดิมสารต้นยกฟ้องเพิ่มเป็นผิดข้อหานี้ตามเน้นย้ําว่าเป็นข้อหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์นะฮะหนึ่งห้าศูนย์ทวิไม่ใช่หนึ่งเก้าเก้าซ่อนเล้นศพนะครับทุกท่าน แต่สารุทรจะพุกหนึ่งปีจากสูงสุดสองปีนะครับสร,รุปคือสารชั้นต้นลงโทษลงพลสิบบวกสิบเป็นยี่สิบแต่สารุทธรภาคสี่เปลี่ยนเรียกว่าแก้หนักขึ้นสิบบวกสิบห้าบวกหนึ่งเป็นยีิบหกนะครับเออประมาณนี้นะส่วนป้าแตนถูกฟ้องข้อหาเดียวคือร่วมกับลุงพลกระทำการแกะศพเมื่อสักครู่ ซึ่งสารชั้นต้นสารอุทธรเห็นตรงกันว่าไม่ผิดยกฟ้องไปนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ตอว่าจะอุทธรก็จะดีกาได้หรือไม่เนี่ยหลายคนผมมีคอมเมนต์แล้วแล้วก็ไปดูเช็คข้อเท็จจริงมาหลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วใครกันว่าลุงพลเป็นแพะหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสงสัยกันว่าอะไรคือมูลเหตุจ,จูงใจถูกต้องไหมครับเพราะคนที่จะทําความผิดมันต้องมีเหตุต้องโดยลักษณะที่เจตนานเนี่ยคือถ้าประมาทเนี่ยมันอาจไม่ต้องมีมูลเหตุจูงใจก็ได้ เช่นเราขับรถประมาทอย่างเช่นรถกระบะชนรถมอเตอร์ไซค์ประมาทสมมุติอะถ้าประมาทมันไม่มีเหตุจูงใจหรอกแต่ถ้าเจตนาเนี่ยการนําสืบประเด็นหนึ่งที่จะต้องให้ศาลเห็นก็คือการมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุใช่ไหมละครับเช่นถ้านักเรียนตีกันสมมุตินะฮะมูลเหตุจูงใจจากอะไรหมั่นไส้เรื่องสถาบันเหม็นหน้ากันนั่นคือมูลเหตุจูงใจถ้า ผู้ร้ายจำเลยนในคดีทางเพศมูลเหตุจูงใจคืออะไรครับก็คือความต้องการทางเพศแล้วก็อาจจะแอบชอบผู้หญิงคนนั้นสมมตินะครับถ้าเป็นเรื่องการชิงปล้นทรัพย์ชิงล้านทองอย่างวันนี้ก็ไปชิงล้านทองกันมูลเหตุจูงใจคืออะไรก็คืออยากได้ทรัพย์แต่คดีนี้ทุกคนก็สงสัยเอา้าแล้วอะไรมันคือมูลเหตุจูงใจที่ลุงพลจะต้องทําผิดด้วยเพราะน้องชมพู่ก็เป็นหลานแท้ๆทุกคนป็นหลานแท้เป็นหลานเป็นหลานพวง่ายคือน้องชมพู่เป็นหลาน พูดไงเมียรุงเมียลุงพลอ่ะเป็นป้าลุงพลแกเป็นสามีของป้าแตนนะป้าแตนเป็นป้าก็มีสักเป็นหลานนั่นแหละแต่ไม่ใช่หลานทางสายเลือดเป็น,นเป็นหลานเป็นหลานทางสายการแต่งงานนะครับทีนี้ทําไมจะต้องทําด้วยโดยเจตนาซึ่งเรื่องนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยอ่านตำนคดีนี้แต่เท่าที่ฟังจากในย t ท b e โทษฮะฟัง,ฟงโทษในผู้ผิทฟังจากช่องทิกตอกแล้วกันฟังจากช่องทิกตอกที่มีการตัดคนตัดคลิปจากตำรวจชุดสืบสวนที่ทําคดีนี้ผมก็ฟังดู ท่านเองก็ยังไม่ออกมาพูดนะครับว่าอะไรคือมูลเหตุจงใจแต่ท่านรู้อยู่แล้วท่านให้สัมภาษณ์ในทุกทลอลังดูช่าติกตอ,อกรู้สึกรายการคุณสจีอ่ะที่ช่องเจ็ดมั้งครับในช่าติ๊กตอ,อกก็มีท่านตํารวจท่านคนหนึ่ง่ะที่มาให้สัมภาษณ์แกบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าคืออะไรแต่เขาไม่พูดดีกว่าทีนี้มันก็มีคนสันนิษฐานกันนะมาถึงโซเชียลใช่ไหมครับว่าเอ๊ะลุงพลถ้าจะมองว่าเจตนานเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุจูงใจเอาแหละบางคนก็มีทฤษฎีหลายทฤษฎีนะฮะ ทฤษฎีที่ทุกคนน่าจะเชื่อหรือแอบแอบบเชื่อกันก็คือทฤษฎีสายมูอาจจะไปมองว่าลุงพลนี่อาจจะไปเชื่อรัที่อะไรบางอย่างใช่ไหมครับขอบคุณผู้ดูทานจิตแล้วก็เอาน้องผพู้ไปลักษณะโทษนะฮะไปบูชายันอะไรหรือเปล่าเจ้าคงเจ้าขเขาอะไรหรือเปล่านั้นหนึ่งนี่คือทฤษฎีสายมูสองคือทฤษฎีสองคือทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลไปมีเหตุขัดขัดแย้งทะเลาะอะไรกับพ่อแม่ของน้องชมพู่หรือเปล่า ก็เลยมาลงที่น้องชมพู่หรือเปล่าเหมือนกันอนน้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะน,นี้ผมผมาพูดจากทฤษฎีที่ที่มีการคอมเมนต์แล้วก็ที่มีการตั้ขงข้อสังเกตกันนะบางคนก็เลยเถิดไปบอกว่าี่จริงอ่ะน้องชมพู่สะด,ดุดสายไฟเพราะปลายเท้ามีรอยไฟไหม้อะไรก็ว่ากันไปเออก็นั่นแหละฮะแล้วก็มันมีทฤษฎีอ,อีกอะทฤษฎีเรื่องคนบางคนท,ทําตดวไมให้หุมงพลอีกก็ได้แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้แต่ไหมมันแต่ผมเห็นคอมเมนต์ห,หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะผมจําชื่อไม่ได้แล้วมาคอมเมนต์ประมาณว่าบางทีคนเราเนี่ย อาจจะทําไปโดยไม่มีเหตุมุงจะอาจจะไม่มีผลด้วยก็ได้แต่มันมีคาวามรู้สึกที่อาจจะเป็นเรื่องอาการทางจิตบางอย่างหรือเปล่าใช่ไหมล่ะครับเออก็ไม่รู้นะว่าในสํานวนมีการตรวจจิตหรือว่ามีการแต่ที่ฟังตํารวจชุดสืบสวนในในสํานวนเนี่ยก็มีการอา่คือตำรวจเนี่ยเชิญลุปพ์ม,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 มาเข้าเครื่องจับเท,ท็จใช่ไหมครับแต่เครื่องจับเท,ท็จนั้นก็ไมาสถมารถที่จะไปจับความเท,ท็จได้แต่ตํารวจบอกว่าถึงแม้ว่าเครื่องจับเท็จจะใช้ไม่ได้ผลเนี่ย แต่ก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางภาษากายอะไรต่างๆมาดูลุงพลด้วยซึ่งก็บอกว่าภาษากายอะไรต่างๆและวิธีการพูดเนี่ยมันไปเข้าทฤษฎีจิตวิทยาอะไรบางอย่างว่าลุงพลนี่แหละแน่นอนขอบคุณพี่ธนายภัศาลครับจะต้องมีมุลเหตุจูงใจอะไรบางอย่างที่ลุงพลจะต้องทาขอบคุณพี่นาโอ้พี่ธนายภัศาลเรียกมากเลยครับยี่ผกออกใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับนี่แหละฮะอันนี้คือทฤษฎีแรงต่างๆนะอือก็ว่ากันไปผมคิดว่าทุกคนก็นนสงสัยอยู่ผมก็สงสยัยผมคุณกับทีมงานแล้วถามต่อไปว่าแล้ว ต่อไปในชั้นดีกาจะยังไงต่อใช่ไหมครับที่นี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังแยกข้อหานะในส่วนของลุงพลจะสามารถดีกาได้ทุกข้อหาข้อหาแรกคืออะไรครับพากเด็กอายุไม่เกิน15ปีข้อหานี้สารชั้นต้นสารุทรพ,พิพักษายืนแต่จำคุกเกิน5ปีดังนั้นจึงไม่ต้องห้ามดีกาตามมาตรา218วรรค2ถูกต้องไหมฮะลุงพลจึงไม่ต้องห้ามจำเลยดีกาดังนั้น ลุงพลสามารถดีกาข้อหาพลากได้แต่ผมว่ายากถึงแม้จะถึงแม้ว่าจะดีกาได้แต่ถ้าสารชั้นต้นสารอุทอนเนี่ยฟังข้อเท็จจริงยืนยันกันและตรงกันแล้วว่าลุงพลเป็นคนเอาไปแน่นอนดังนั้นข้อหาพลาดนี่ตัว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 ผมนะผมมองว่าน่าจะหลุดยากน่าจะหลุดยากมากด้วยเพราะว่าตอนนี้มันประเด็นเ,เหลือเหลือแค่ข้อหาที่สองคือการฆาตก,กรรมทีนี้ในข้อหาที่สองครับทุกท่านที่อายการได้ยื่นฟ้องข้อหาเจตนาฆ่าโดยทอดทิ้งเด็กจนเสียชีวิต ตามสองแดบวก3าูหบวก3าูนข้อหานี้สาลชั้นต้นลงประมาทสองเก้าหนึ่งซึ่งลงได้ตามวิยาญาณหนึ่งเกสองวักสามแต่สาลนุทธรณ์ภาค้สี่ลงตามฟ้องกลับไปเจ็ดเป็นเจตนาแก่ชีวิตสังเกตได้ว่าคดีนี้ข้อหาเนี้ยสาลนุทธรณ์พิพากษาเขาเรียกว่า,า,วาแก,าก้ใช่ไหมครับแก้ทั้งหมดลงโทษกับโทษที่จะลงภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแก้มากใช่ไหมครับทีนี้จึงไม่ต้องห้ามดีกาตามวิยาญาณมาตาสองแปดสเก้าส1 8 2น9่งเทวีละสองย์ดังนั้นลงพน ข้อหาภาคก็อุทธรณ์ได้ไอ้โทษฮนะก็ดีกาได้แต่ผมมองว่าดีกาไปศาลน่าจะไม่น่าไม่น่าจะกลับกลับประเด็นนะแต่ไอข้อหาที่สองนี่แหละผมว่าต้องว่าก็ต้องลุ้นว่าก็ต้องลุ้นกันว่าศาลดีกาท่านจะมองแบบไหนจะมองตามที่ศาลชัน้นมองไม่ว่าการกระทําของลุงพลที่ไม่ดูให้ดีว่าน้องชมพู่จะมีสติอยู่หรือไม่เนี่ยแล้วไว้ทิ้งไว้กลางป่ากลางเขาเนี่ยมันเป็นแค่การประมาท หรือลุงพลย่อมแรงเห็นผลได้ว่าการปล่อยทิ้งไว้จะทําให้น้องชมพู่เสียชีวิตได้เอออันนี้มันเส้นบางๆครับทุกท่านอยู่ที่ดุพินิษ์อยู่ที่มุมมองอยู่ที่พยาัญานในการนําสืบนะครับนีนี้มีสํนานกข่าวบางช่องผมผมฟังเมื่อสักครู่ก่อนทางก,ก่อนไลน์เนี่ยบอกว่าเอ๊อย่างนี้จะเอาหลักฐานอื่นมาสืบได้ไหมผมบอกว่าไม่ได้แล้วนะทุกท่านสารขึ้นสารดีกาปุ๊บอะพยัญานต่างๆเนี่ยต้องผ่านการสืบในสารชั้นต้น และฟังโดยชอบในสารุทธน์มาก่อนเท่านั้นนะตอนนี้คือไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ยัดเข้าไปใหม่ไม่ได้แล้วทุกอย่างทุกท่านจำไว้เลยเวลาขึ้นศาลในคดีแพ่งในคดีญาหลักฐานมีเท่าไหร่เราต้องใส่ให้หมดต้องใส่ให้หมดนะฮะอยู่ๆจะมาเพิ่มในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาโอเคาอาจจะมีช่องยื่นได้แต่ไม่มีการรับฟังรับฟังก็เป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักต่อการเป็นวินิจฉัยในข้อเท็จจริงดังนั้นเนี่ยผมก็ยังลุ้นว่าสาลดีการท่านจะมองอย่างไรนะครับส่วนข้อหาที่สามคือกระทําการแกศพ โดยประการที่น่าจะทําให้การชันสูตรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยซึ่งเป็นโทษตามวิทยามาตราหนึ่งหนึ่งข้ศูนทวิอันนี้ลุงพลก็อุทธรโทษนะลุงพลก็ดีกาได้เพราะไม่ต้องห้ามดีกาเช่นเดียวกันขอบคุณท่านทานายทนายนัทฮนะดังนั้นถ้าสามข้อหาลุงพลดีกาได้หมดโดยไม่ต้องขอรับรองดีกาเลยนะครับเพราะไม่ต้องห้ามดีกาตามวิทยาสองหนึ่งแปดถึงสองสองศูนย์ใช่ไหมนะครับเออบางคนถามผมว่า,าแล้วผมส่วนตัวมองอย่างไรกับในการดีกาผมคิดว่า ข้อหาภาคเนี่ยยากเพราะถ้าทุกคนทุกท่านเราคิดตามนะถ้าศาลยกยกฟ้องข้อหาภาคปุ๊บหลุดหมดเลยถ้าไม่ภากก็คือลุงพลไม่ได้เอาเด็กขึ้นไปถูกต้องไหมฮะเมื่อไม่เอาเด็กขึ้นไปปุ๊บข้อหาอื่นคือผิดหมดคือยกฟ้องหมดเลยดังนะั้นข้อหาภาคเนี่ยศาลต้นศาลทุธรเนี่ยพี่พากษาตรงกันแล้วว่าลุงพลอ่ะเป็นคนเอาน,น้องชุ้มู้ไปแน่นอนเพียงแต่จะทาแกศพด้วยหรือว่าปล่อยทิ้งไว้โดยประมาทหรือเจตนาเท่านั้นเองโดยเจตนาแบบเรียนเห็นผลหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วลุพลมีโอกาสที่จะได้รับโทษหนักขึ้นหรือไม่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายโจทก์คืออัยการกับโจทก์ร่วมเนี่ยจะดีกาด้วยหรือไม่ซึ่งในระบบของอัยการเนี่ยเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินศาลนต้นตัดสินแล้วเนี่ยคดีนี้จะต้องสั่งคดีชั้นอุทธรณ์ฎีกาโดยอัยการศาลสูงมุกดาหารและเนื่องจากเป็นคดีสาคัญผมคิดว่าตอนนี้ท่านประยุทธ์เพชรลักษณ์คุณเนี่ยท่านเป็นอธิบดีศาลสูงภาคสี่ท่านน่าจะดูด้วยตัวเองว่า สมควรที่จะดีกาให้ลงโทษหนักขึ้นหรือไม่ให้ดีกาลงโทษหนักขึ้นหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับและถามว่าถ้าโจ์แต่ที่ผมฟังท่านทนายที่เป็นทนายโจย์ร่วมของพ่อแม่น้องชมพู่หลังสารเสียผมผมฟังท่าน,ท,านท่านให้สัมภาษณ์ท่านเองก็บอกว่าส่วนตัวของโจ์ร่วมก็คือพ่อแม่น้องชมพู่จะดีกาแน่นอนเพราะอะไรเพราะข้อหาที่สองสารุทอนลงเพียงแค่สิบห้าปี ซึ่งอะไรครับทุกท่านซึ่งเป็นโทษขั้นต่ําที่สุดซึ่งเป็นโทษต่ําที่สุดของมาตรา288คือเจตนาฆ่า288คือโทษเท่าไหร่ฮะจําคุก15ถึง20หรือจําตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเพราะถ้าที่ฟังดูเหมือนทางฝ่ายค่กแม่เราทีพูดยังติดใจว่าพฤติการเนี้ยเลือนเย็นก็นเลยคิดว่าติด5ปีน้อยเกินไปดังนั้นแน่นอนที่ผมฟังดูทางฝ่ายท่านทนาโจทย์ร่วมน่าจะดีการแน่นอนใช่ไหมครับแต่อายการนี่ผมไม่มั่นใจนะ แต่อยู่ที่ดูลบนิจของท่านในการศาลสูงนะท่านอธิบดีในการสารสูงภาคสี่ว่าจะท่านจะมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับโอกาสลุงชมพูลลงุลงลุงพลเนี่ยผมว่าก็แต่ก็ไม่ได้เออผมลืมพูดไปทุกท่านย้อนไปตอนศาลชั้นต้นตัดสินเมื่อประมาณปีหกหกทุกท่านลองย้อนไปนะคดีนี้ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลบุกดาหารตอนนั้นและอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่เนี่ยไม่ใช่ศาลรุทธรณ์นนะฮะแต่เป็นอธิบดีผู้พิพากษาที่ เขาเรียกว่าดูแลศาลในท้องที่นั้นๆคือภาคสี่คืออีสานเหนือท่านผู้ภาษาพู้หน้าศาลกับท่านอธิบดีผู้ภาษาภาคสี่ตอนนั้นเมื่อปีหกหกท่านได้มีความเห็นแย้งสําคัญนะความเห็นแย้งติดสํานวนไว้ด้วยว่าควรยกฟ้องว่าควรยกฟ้องแต่ผมไม่ทราบนะว่าว่าเหตุผลอะไรแต่ความเห็นแย้งนี้ไม่ใช่เป็นองค์คณะนะครับ แต่เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายว่าด้วยพระธรรมนูญสารยุติธรรมมาตรา1 1ทับหนึ่งคือกฎหมายพระธรรมนูญสารยุติธรรมเนี่ยเป็นกฎหมายเกี่ยวกับระบบระเบียบในการวิธีการตัดสินวิธีการออกคําสั่งของศาลว่าจะต้องศาลกี่ท่านใครเป็นผู้กำกับดูแ,และอะไรต่างๆ,ๆนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าทางฝ่ายทนายของลุงพลเนี่ยน่าจะต้องไปเน้นดูว่าความเห็นแย้งของท่านผู้พิพากษาพน้าศาลกับท่านอธิบดีผู้พิพากษาภสี่ตอนนั้นเนี่ยท่านเห็นอย่างไรเขาคงโจกฟ้อง,ง,อ,งอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ เอออันนี้อันนี้น่าอันนี้น่าสนใจดังนั้นผมก็เลยมองว่าลุงพลก็ยังพอมีโอกาสนะเออพอมีโอกาสเพราะคาดีนี้เพียงแค่สาสงใส่นิดเดียวว่าลุงพลทำผิดหรือไม่คือยกฟ้องหมดเลยนะดังนั้นอาจจะกลับไปในประเด็นที่เรื่องของเส้นผมด้วยก็ได้เพราะผมก็เท่าที่อ่านข่าวย้อนหลังมาเนี่ยตอนนั้นท่านทนายคนหนึ่งซึ่งเคยดูแลลุงพลก็มาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเอ,เ,อเอ้เส้นผมเนี่ยมันผมมาได้ยังไงสมมติอันนี้ผมพูดจากที่ท่านทนายคนนั้น่ะ ท่นานทนายต่อเต่าอ่ะแกได้ออกสัมภาษณ์ตอนนั้นไว้เส้นผมมันผมมาได้ยังไงมันมันตรวจมานานแล้วนี่ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องโต้แย้งให้ได้ในชั้นฎีกาในมองในมองมุมมองของลุงพลน,นะครับเออนะครับก็ว่างันไปส่วนป้าแตนนี้จบแ้าแทบจบแล้วเพราะว่าคดีป้าแตนเนี่ยฟ้องข้อห,หาตามกระทาการกระสบโดยประการที่ได้ทําให้การชันสุดเปลี่ยนแปลงไปตามวิญาณหนึุ่ข้ทวีซึ่งศาลชั้นต้นกระสานุทรยกฟ้องการที่ศาลุทนพิพากษายกฟ้อง พอมสารชั้นต้นเนี่ยคดีจะต้องห้ามดีกาตามมา 220. ตรา220ทุกอย่างคือคดีนี้ถ้าอายการอยากจะดีกาจะต้องขอให้สารรับรองหรือขอให้ท่านอสส,สเนี่ยรับรองในการดีกาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าเหตุผลสารยุฟ้องเพราะเหตุผลใดเพระข้อหานี้ฟ้องป้าแตนว่าร่วมกับลุงพลไปกระทําการแก่ศพซึ่งผมก็อันนี้ผมไม่เห็นคัานากษานะผมดังว่าที่ยกฟ้องเพราะไม่มีพยานฐานยืนยันได้ว่าป้าแตนไปเกี่ยวข้องกับจุดที่น้องชมพู่เป็นศพ ได้อย่างไรหรือเปล่าน,นี่ผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าเหตุผลน่าจะอาจจะเป็นในทานองนี้ก็ได้นะครับอืมก็ลุงพลผมว่าก็ถ้าก็ยังมีโอกาสนะคือมีโอกาสสามทางอะ่ะเท่าเดิมเบาลงหรือจอฟ้องก็ได้หรืออาจจะหนักขึ้นก็ได้นี่ลุงพอมีมีสี่ทางหนักขึ้นเพราะถ้าศาลฎีกาเห็นตามที่ทนายโจทร่รวมซึ่งจะลฎีกาแน่นอนอะ่ะบอกว่าอย่างเงี้ยโทษต้องหนักขึ้นอันนี้ก็เรียบร้อยถ้าศาลฎีกามองว่าโอเค ที่ศาลรุทนลลงโทษอะถูกต้องหมดแล้วก็เอาก็คือยี่หกปีแต่ถ้าศาลรุทนพอมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่เจตนานะมันเป็นประมาทก็จะย้อนไปที่ศาลชั้นต้นคือประมาณยี่สิบปีและสุดท้ายก็อาจจะยกฟ้องก็ได้อยู่ที่สี่สี่ช่องทางที่ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อไปทีนี้เรื่องนี้ลุงพลถ้าที่ท,ทราบทุกท่านก็ทราบดีว่าหลังจากศาลรุทนอตัดสินลุงพลก็ไปรับ,ก,รบก็ไปรับอนุญาตพวกนี้คือไม่ได้ประกันตัวในชั้นดีกา หมายความว่าลุงพลจะต้องเข้าเรือนจำไปแล้วตั้งแต่วันตั้งแต่เมื่อวันที่อ่านคำพิพากษาและการที่ลุงพลติดคุกไปเนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วลุงพลต้องติดคุกจริงๆไอ้ที่ลุงพลเข้าไปตอนเนี้ยก็ไปหักวันนับโทษนะครับไปหักวันนับโทษเออนะครับดังนั้นคดีลุงพลผมองว่าก็ยังต้องลงกันอีกสักเพื่อสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะจบลงอย่างไรทีนี้โอเคแหละคดีนี้มันมีดราม่าเยอะใช่ไหมฮะจากลุงพลมีเป็นเสเลนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายตำรวจก็ทำงานอย่างอดกั้น ก็ผมต้องขอให้ทุกคนเาาคารพคำพิพากษาแล้วกันส่วนใครจะวิจงวิจารณ์อะไรก็ให้มันอยู่ในร่องในรอ,อยให้ผลให้ผลหน่อยผมเข้าใจแหละบางคนก็วิเคราะห์มุ่งจิงใ,ใจมันคืออะไรวะใช่ไหมละครับผมคิดว่าในสำนวนคดีนี้ตำรวจสอบพยานอะ่ะหลายร้อยปากนะทุกท่านสอบทั้งหมู่บ้านดีเอ็นเอรอยนิ้วมือเส้นพงเส้นผมพยานผู้เชี่ยวชาญพยานแวดล้อมพยานสอบไปหมดนะครับอืผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องลองดูก็คาดว่าน่าจะหนึ่งปีถึงสองปี คณพศาาษสันติการน่าจะลงมาเดี๋ยวถึงวันนั้นก็คงจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสันติการท่านจะมองอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นคดีแรกที่ผมนํามาเน้นย้ําถึงในมุมมองทางกฎหมายที่ผมอธิบายโปรเซสที่มันอาจจะเป็นภาษาที่ยากหน่อยแต่ก็พยายามจะให้เล่าง่ายๆนะครับเสริมเติมจากที่ทุกท่านได้รับฟังข้อท็จจริงมาหมดแล้วแหละนะครับผมอโอเคนี่ก็เป็นคดีแรกนะเดี๋ยวผมขอตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ <c oughs> นิดหนึ่งนะครับ ครับผมคุณวัชลินนะป้องกันการหลบหนีนะมิสสันนะครับเออนะครับคุณดาวบอกว่าถ้าจะไม่ผิดเหมือนเคยได้ยินลุงพลรีบกวนผมด้วยใช่ไหมคะก็ที่ตามข่าวดูมีอย่างนั้นด้วยนะครับถ้าที่ผมลอง,ลองเช็คข้อมูลดูนะคุณเอ็นจอยไทยแลนด์บอกว่าศาลท่านเชื่อในประจักษ์พยายนตำรวจนักสืบได้ดีคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานนะคุณเอ็นจอยไทยแลนด์คดีนี้มีเพียงแต่พยานแวดล้อมกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทุกท่านนะในพยานทางอายาง่ายๆพยานบุคคลมันจะมีสองลักษณะคือประจั์ประจั์คือสายตาจักษุเห็นไหมฮะจักษุหมอจักษุประจั์คือประจักษุเห็นกับตัวเองเห็นก็คือเห็นว่าลุงคน,นถือไปพานอ้องชมพู่ไปอันนี้คือประจั์พยานซึ่งไม่มีมันมีแต่พยานแวดล้อมหรือเฮียเซคือได้ยินมาได้รับทราบมานะครับก็คือมีพยานแวดล้อมเท่านั้นเองไม่มีประจั์พยานนะครับคุณแอ๊บอกว่ามีความเห็นแย้งถูกต้องนะครับเออนะครับ คุณเคเอสนถามว่าช่องนี้บีตะก,ก้าไหมครับผมไม่ได้ขายของนะครับคุณเสมอถามเรื่องคดีนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่าตอนเดี๋ยวผมเล่าตอนตอนกลางคืนนะแป๊บนึงนะครับทุกท่านอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันนั่นหน่อยสิเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยวผมโดนทิกตอกแบนนะอยา่าอย่าอย่าคอมเมนต์แบบอะไรที่มันแบบอะไรต่างๆที่มันดูรุนแรงนะครับผมอืมนะครับคุณการจะนําบอกว่าข้อหาพลาดถ่าดีกาได้สแสดงว่าลุงพลไม่ได้ทำข้อหาพลาดในดีกาได้อยู่แล้วไม่นี่ทุกท่านการดีกาได้ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ทำนะ การที่จะดีกาได้นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าข้อหาเนี่ยจะขึ้นสู่ศาลดีกาได้แค่ไหนอย่างไรนะการดีกาได้ไม่ได้ไหมายความว่าลุงพลไม่ได้ทํานะแต่เงื่อนไขของกฎหมายคือดีกาได้หรือไม่แล้วเมื่อดีกาได้ปุ๊บจึงค่อยไปวินิจฉัยต่อไปว่าลุงพลทำหรือไม่นะครับผมือต้องค่อยๆวิเคราะห์นะครับเอปอระมาณนี้นะสวัสดีท่านทนายนับครับผมก็ตอบคอมามอยู่นะฮะคุณไอคอนถามว่า พระจากข้อสงสัยเลยใช่ไหมครับก็คดียา,ยาถ้าสารสงสัยก็ลงโทษดังนั้นคดีนี้ผมคิดว่าสารทอนท่านน่าจะใช้คําว่าประจักษ์โดยข้อสงสัยนะว่าจำเลยเป็นคนทําผิดนะครับอันนี้ผมผม,ผมเดานะผมเดาผมเดาเออคุณสุราถามดีครับลุงค,คุณสุราถามว่าคดีนี้ลุงพลถ้าชั้นตีกาจะรับสารภาพได้ไหมครับเออได้ไหมครับตอบงี้ทุกท่านจะไหมนะการที่จะรับสารภาพ มันคืออะไรทุกท่านคดีนี้ตอนแรกลุงพลทำอะไรแกสู้หรือแกรับแกสู้เขาจมีผมอขอบคุณคุณกูณชี่ครับหมวกสวยเลยครับมีผมมาดีเลยคดีนี้ลุงพลสู้คดีถูกต้องไหมครับถ้าลุงพลจะลรักษาภาพกฎหมายวิทยากําหนดกติกาไว้ว่าจะต้องทําก่อนศาลชั้นต้นตัดสินดังนั้นเมื่อคดีนี้ลุงพลสู้คดีมาแต่ศาลชั้นต้นและศาลชั้นต้นตัดสินไปนแล้วว่าผิด ต่อมาชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาจะกลับคําไปรับสารภาพไม่ได้แล้วมีสิทธิ์ยืน่นแต่จะไม่ถือว่าเป็นการกลับคารับสารภาพนึ่ครับมีติ๊กตอกถามว่าผมเป็นคนไหมเป็นคนครับ <c oughs> เป็นมนุษย์ครับไม่ใช่เอไอที่นี้แต่แนคำพิพากษาสารฎีกาก็ได้วางหลักไว้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่สามารถแก้คาให้การจากสูก้เป็นรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้ก็ตาม แต่ถือว่าจำเลยเนี่ยขอบคุณครูคตกแตงแต่ถือว่าจำเลยเนี่ยยอมรับข้อเท็จจริงนักสลสิทธิ์ประเด็นต่างๆเออก็ถือว่าเป็นเหตุในการถอนฎีการต่างๆสาลฎีกา,ก,าก็กาอาจจะสถานเบาให้ก็ได้เหมือนกันนะเออรับสารภาพไม่ได้แล้วแต่เป็นการสลักข้อเท็จจริงในการต่อสู้นะฮะในลักษณะนั้น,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 นคุณอาจารย์เนธทิพย์ถามว่าเออต้องขอสังเกตว่าลึกๆมีจิตคิดอิจฉาอืมน่าสนใจนี่คือกำลังบอกถึงูลเหตุจงใจใช่ไหมครับ คุณกาชนาะเออถูกตนะัผมก็ได้เคยได้ยินนะตำรวจให้สัมภาษณ์ว่าลุงพลขัดแย้งกับพ่อแม่น้องอันนี้น่าจะเป็นมูลเหตุหนึ่งนะพวอันนี้ผมผมเดานะผมผมเดาเดา,เดาจากข่าวนี่แหละก็เดาเหมือนกันนะครับน้องมะแว้วบอกว่าไม่ได้กฎหมายได้ฟังวีคอ์สกฎหมายเต็มๆอย่างนี้ฟินเลยใช่ไหมครับเออยินดีนะครับกูจนานะสารวัตรจ๋อใช่ใช่สารวัตรจอ๋อให้สัมภาษณ์รายการคุณสจีลองเซิร์ชช่องทิกตอกก็ได้ครับนะสจียี่คดีอะไรเงี้ยนะครับอืม น้องรอยการถามว่าถ้ายื่นหรือไม่ยื่นดีกาผมมองว่าจะเป็นบวกหรือลบต่อจำเลยบ้างไ,งไหมหมครับยังไงเรื่องนี้ลุงพลต้องดีการครับเพราะหนึ่งไม่ต้องห้ามดีกาและเป็นสิทธิ์สุดท้ายของลุงพลและถ้าลุงพลไม่ดีกาก็เท่ากับยอมรับคำพิพากษาสาวนุทรนะครับผมมองว่ายังไงการยื่นดีกาเนี่ยมันมีแต่เจ้ากับคือมันมีแต่กําไรหรือไม่ก็เท่าทุนใช่ไหมฮะคือกําไรคืออาจจะเบากว่าหรือยกฟ้องเท่าทุนคือก็แค่ยี่สิบหกปีนะครับอืยังไงผมคิดว่า ลุงพลจะต้องยื่นดีกาอยู่แน่แหละและเป็นผลอาจจะเป็นผลกลางๆหรืออาจจะบวกลบก,ก็ได้ทั้งหมดแต่ถ้าไม่ยืน่นดีกาปุ๊บมันก็เท่าทุนไงฮะเออใช่ไหมแต่ถ้ายื่นดีกาปุ๊บมันมีโอกาสเท่าทุนหรือหรือกาไรด้วยก็ได้นะครับ <c oughs> คุณธปรมการภัยสิแล้วบอกว่าคําว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานใช้กับคดีนี้ได้เลยใช่ไหมคะอืมก็มีส่วนนะครับขอบคุณพี่ทนาอันนะครับก็มีส่วนเพราะว่าคดีนี้สังเกตไหมครับคำพิพากษาขอบคุณพี่ทนาอันนะฮะดอกดอกกุหลาบ คำพิพา,า,ากษาจะสังเกตว่าไม่มีการบรรเทาโทษเลยเรยกว่าไม่มีการรู้แก่โทษเลยไม่มีปกติทุกท่านเวลาคดียา,ยาเนี่ยถ้ารับสารภาพกับปีการฝากกนของประเทศไทยลดครึ่งหนึ่งแน่นอนส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะถ้าไม่จำนวนต่อหลักฐานลดครึ่งหนึ่งแน่นอนแต่ถึงแม้บางคดีจะสู้เนี่ยบางทีแนวทางการต่อสู้ก็เป็นประโยชน์แก่จำเลยอ,อยู่บ้างสามท่านส่วนใหญ่ก็จะลดให้หนึ่งในสามประมาณนี้ แต่คดีนี้สังเกตได้ว,ว่าไม่มีการลดมาตราส่วนไม่มีการลดส่วนโทษเลยสแสดงเพราะอะไรเพราะว่าลุงพลสู้ขาดในภาษาวงการเรียกว่าสู้ขาดสู้ขาดเพราะอะไรสู้ว่าไม่ได้ทําสู้ว่าไม่ได้อยู่ที่เกินเหตุเลยใช่ไหมครับเออแต่ถ้าเรื่องนี้ลุงพลรับว่าผมอ่ะพาน้องจะพูดไปจริงๆแต่ปล่อยหลงทงหลงทางหาไม่เจออันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่อนนแนเออ,อันนี้ไม่แน่นะถ้าตอนแรกลุงพลยอมรับสมมุตินะย้อนไปถ้าลุงพลยอมรับในข้อท็จจริงว่า ยอมรับครับท่านต่อตํารวจต่อศาลว่าผมอะ่ะพาน้องทูไปเองนี่แหละแต่ตอนนั้นหลงทางกันสมมุตินะมันหลงไม่ได้หรอกเพราะตอนกลางวันไม่ตอนกลางคืนหลงทางกันและหาน้องไม่เจอน้องอาจจะเป็นนั่งปัสสาวะเป็นเด็กผู้หญิงอะเนาะผมเองก็มีสัตว์ร้ายมาเลยวิ่งหนีแล้วหลงทางกันอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ศาลท่านอาจจะปราณีลดโทษลงกว่าน,นี้หน่อยก็ได้ตังนั้นคํานี้เขา,าเรียกว่าสู้ติดแม่แพ้ติดนานก็อาจจะพอใช้ได้แต่อย่าลืมว่าที่ผมพูดไปว่ายังมีคําเห็นแย้งอยู่ในบางประเด็นนะครับ ใช่ครับ้องชู่เป็นปนหลานเมียรครับอืมคุณอาซาลีก็บอกว่าลุงเรียนคหถากันพมา่าทองชู่ก็ที่มีม,มีมีข่าววิเคราะห์กันมานะอืมนะครับเออคุณครูนีรวันถามว่าทำไมคดีเยอะเยอะจังเลยคะไม่ได้ไม่ได้เยอะหรอกคดีนี้ผมว่าเร็วนะเร็วในระดับหนึ่งแล้วแหละคดีนี้เดี๋ยวอย่าเรียกว่าเยอะเยอะเรียกว่าเป็นการเป็นกระบวนการยุติธรรมที่สมควรศึกษาไว้เป็นอย่างดีเลยแหละ คดีนี้ไม่ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อครับมันเป็นไป,นปนตามกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าลุงพลเขาสู้ไงในมุมนึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแกด้วยว่าแกอาจจะไม่ทำจริงๆก็ได้สมมตินะแกอาจจะไม่ทำก็ได้ดังนั้นที่มันจะต้องใช้เวลานานเพราะว่าลุงพลแกบอกแกไม่ได้ทําไงดังนั้นก็ต้องไปให้จบที่ที่ปลายทางก็คือตอนนี้ถึงศาลฎีกาแน่ๆและครับ